นอกก่อนเชื่อกู
เหี้ยกูจะโง่ปะวะ
ชื่อ
เอ้ยพิมพ์
พิมพ์อะไร easy อะ
พิมพ์ภาษาไทยพิมพ์ภาษาไทยพิมพ์ภาษาไทยโดนแบนนะพิมพ์ภาษาไทย
มึงเฟี้ยวมากไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยฝั่งนั้นมีสองเอาเยอะนั่นก่อนได้ปะ
ไอ้เหี้ยมันแฮกวะเนี่ยไอ้เหี้ยโนคิด
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวทดสอบให้ปะล่ะ
ไม่ต้อง
ไปไปเลย
เอ้ยเอาไปเลยใครไปก็ไปเลยกูไปเก็บเพชรละ
อย่าออกแพ้
มันชื่ออะไรวะ
สีเหลืองสองคนอะ
ไปละ
ไอ้เหี้ยบล็อกไม่พอว่ะ อยากลอยไปถึงนู่นเลยวะ
มันสีเหลืองใช่ไหม
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองลุมเลยลุมเลย
ไอ้เหี้ยไอ้พวกนั้นมันก็รู้เดี๋ยวพวกเราตีคนไทยวะไอ้เหี้ย ไอ้ช่างมันไม่เป็นไรหรอก มันไม่รู้หรอกว่าคนไทย
อืม
อันนั้นท่านใช่ปะที่เก็บ
กูอ่ะอันเนี้ยกู
ระยะไก่เออว่าละ
กูขอบล็อก หนาๆหน่อย เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอานะมึง
มันเหมือนสีนั้นโดนตบ
มันบักว่ะ โอ้ยเป็นไรวะ
มันตบจับเลย
แหลกว่ะ
ตอนนี้สีเราอิ่มนะ
กูอิ่มมากกูเก็บเพชรอิ่มมาก
เอ็มมาลอกก็อิ่ม
กำลังกลับ สัตว์
<laughs> เอ็มมาลอกกูอิ่มมากไอ้เหี้ย
เนี่ย มันต้อง easy กลับแล้วปะวะ
กลับบ้านละกู
อัพเจน
เอ้ย พี่ช่วยนี่หน่อยดิขุดให้หน่อยตรงเนี้ย อ้าว เนี่ยมันขุดไม่ออกอ่ะเนี่ย
มันไม่มีคุณมันไม่มีผมบุญละ
แหลกอ่ะ เอา
คุณเอาคุณเด็กคุณเด็ก
เอาเหรอ thank you อ้าว
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทันแล้ว
ท่านมีเพชรปะ
มี2 เม็ดเอาไป
เข้ามา
หนูจะชุมถุยมันเลย
อัพแล้ว ไม่เคยอยู่ตรงนั้นวะ เฮ้ยสีฟ้าบ้านมันแตกแล้วอย่าเปรียบไปฆ่ามันจังเลย
มา
ท่านมีมาเท่าไหร่วะที่ท่านได้มา
กูมี8
ไม่ไปได้
ต้องดูก่อนมันโดนลุมเปล่า เอาเพื่อนกูแตก
เพื่อนกูไปโดน
โอ้
ไอ้นี่ค่ะ
เฮ้ยใครจะไปฆ่าสีน้ำเงินกับกู
ผมอยู่เนี่ย
งั้นไปแล้วกัน
พวกคุณเลยเดี๋ยวเฝ้าบ้านเนี่ย
ไอ้อัพเกาะให้หน่อย
อืมโอเค
มีใครได้ของเอมเมอรัลอยู่ปะ
กูคลองอยู่
โอเคผมจะได้ไม่ต้องไปคอ
โอ้เพื่อนแม่ง AFK เยอะ
AFK จัน AFK เจนเหรอหรือว่าอะไร
อืมใช่
ไอ้เหี้ยนี่สีเขียว
ก็น่าจะแคมเจนเอาของนิดหน่อยละ
ไม่นิดหน่อย
ไป
เราไม่ต้องอัพเจน3ไหมหรืออัพ
แล้วแต่
ท่านจะเอาแบบถงแบบผมอะไรแบบฆ่าไม่ให้หมดเลยปะล่ะ
ไม่ต้องโถมไปกูจะไปฆ่าแล้วเนี่ยตอนเนี้ยกูจะไปฆ่าแล้วเนี่ย
มีเพชรอีก4 เม็ดปะ
กูมีเม็ดเดียวเอาไป
เดี๋ยวไปเก็บก่อน
กูยังไม่ชินมือเท่าไหร่กูยังไม่เปรี้ยว
แล้วก็แกแหลกเดินตอนกลางคืน
อืม
บีบมะนาวใส่มือ
เพื่อกูเดินไปกลางโดยที่ไม่เก็บมอลล์เลยเว้ยอะไรวะ
เกือบไอสัตว์เกือบ
ใจหัวใจคว่ำไหมอะว่าแบบตายเหรอ
ไอสัตว์ลื่นไอสัตว์ลื่นลื่นลื่น ไม่เป็นไรงั้นกูก็ ใช้ลูกโป่งไปตรงกลางแล้วกัน
น่าสงสาร
เฮียสิเปลืองจังวะ
<laughs>
ไอ้เฮียแย่ละไอ้เฮียนั่นมันเก็บได้ไปแล้ว จำไม่ได้วะ
สีน้ำเงินมันในเนี่ยว่ะหมอนซ่อนผ้า
กูตายอยู่ข้างหลัง
ใช่หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังเลย
แพ้มึงคันนี้ไม่หนาพอเหรอ
กูกลัว
ไอ้เหี้ยความกลัวอยู่ในใจว่ะ
แกมีเพชรปะในตัว เราเก็บไปในกล่องหมดแล้ว
มีอยู่3 เม็ด
เอามานะ
ไม่กี อืม
Thank you
มึงเคยเห็นการกระทำที่ไร้ความหมายไหม
เฮ้ยเฮียร้ายโหดร้ายวะ
ตายหนึ่ง <laughs> แล้วกูก็ลงไปตีสเต็ปแบบลูกตุ๊ด
เดี๋ยว
แตกสองแตกสามสเต็ปลูกตุ๊ดแตกหมด <laughs> 1 4 v 1เอ้ยไม่ใช่ต้องว่า 1 v 4เจ๊
ไอ้
easy เป็นปัญญา ไอ้เหี้ยพูดพีภาษาไทยแล้วไอ้เหี้ยโมโหและโกธาแล้วเจ๊
ที่
เฮ้ยร้อนเลยเหี้ยร้อนแล้วอ่ะร้อนแล้วอ่ะเหี้ยของร้อนร้อนของจริงแล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงถอดได้นะไอ้คำเนี้ย
ใช่
เฮ้ยมึงกลับมานี่
เอ้ยกูอยากลองอ่ะมันทำไงวะ ตอนนั้นกูโดนอยู่
เฮ้ยมึงจะหนีวะ มึงอย่าหนี <laughs> ว้าไป ไอ้เหี้ยเลซี่โคตรป่วนว่ะ ไอ้เหี้ย Ender Pearl warp ไปแล้วแล้วโดนเลซี่ดึงแม่ง warp ไม่ได้ มึงมานี่ ตายหรือถ้ามึงอ่ะ
แล้วคนอยู่ไหนวะ
อืม
อยู่สี่อะ
อยู่กู
ไหนวะ
กูแหลกอีกเหี้ย
อยู่บ้านเหรอ
ไม่เป็นไร
เชียร์แพรรี่
โอ้ยกูแหลกอะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรหรอกบ้านยังหนา
เล่นไม่ได้เลย
บ้านยังหนา <laughs> บ้านยังหนาไม่เป็นไรหรอกบ้านยังหนา
บ้านโคตรด่าเลย ผมไปได้แพ้แม่งกันบล็อกหินไอ้ยี่หินนั้นกูกี่ชั้นอะ
เอ้ยมึง
ไอ้เหี้ยเอาของกูคืนมานะไอ้เหี้ย
เฟี้ยวมากเลย
เฮ้ยมึงอะ
คืนมา
ไอ้เหี้ยไม่โดน โดน
เอาของกูคืนมาไอ้เหี้ย
ตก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 ตาย
หาไปได้ควาย เป็นควยแล้วว่าปัญญาอ่อนแล้ว
เป็นควยอะไรวะ
กูชอบจริงๆมึงสู้คนเดียวไม่ได้ละ
มันจะอ่อนแล้ว
ถงถุยคืองานไอเดียพวกกู
แล้วค้านฟรีด้วยไอ้เหี้ยคือกูแบบ คือถ้าสู้แพ้คือแบบเออนะคือแบบก็สูสีไงเป็นวินไงแบบเออแบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือแบบค้าด้วยกันคือค้าที่ฟรีกับค้าที่แบบเติมคือแบบ เยี่ยมแพ้ได้ไงวะ สมเพศอ่ะขอโทษนะสมเพศว่ะ